سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد وإن أحسن الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. อิบาดัลลอฮ์ พี่น้อง ผู้ศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับอิตตะกิลละห์ เราทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะการยำเกรงคือเป้าหมายสูงสุดของผู้ศรัทธา ผู้ที่เขามีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้ที่เขามีอีหม่านต่อวันกิยามะห์ ผู้ที่เขามีศรัทธา ในวันที่เขานั้นจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ฟีฟัดลิชะฮริซุลฮิจญะห์ ความประเสริฐ ที่จะเกิดขึ้นกับเราในช่วงของเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งเป็นความประเสริฐที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเราที่เป็นอุมมะห์ ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราได้รับสิ่งนี้เพราะว่าเราเกิดมาอยู่ในอุมมะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราไม่ต้องถูกทดสอบ ด้วยกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับบรรดาลูกหลานของอัมบียะห์ ที่พระองค์นั้นทดสอบอีหม่านของพวกเขาเหล่านั้น มากกว่าการที่เราถูกทดสอบในประชาชาติของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เช่นเดียวกัน ความดีต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เรานั้นอยู่ภายใต้อุมมะห์ ของมุฮัมมัดบินอับดุลลาห์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราอย่างมากมาย เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความประเสริฐกับเราแม้สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เล็กน้อย เช่นเดียวกับเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา ที่เราถือศีลอด เช่นเดียวกับบวช ซิตตะชะวาล บะดะรอมฎอน บวชหกวันในเดือนชะวาล เราจะเห็นได้ว่าในแต่ละเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เป็นเดือนทั้งสิบสองเดือน ที่มี หลักฐานในอัลกุรอาน มีหะดีษ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันล้วนแล้วแต่เป็นเดือนที่มีความประเสริฐที่แตกต่างกันออกไป เดือนซุลฮิจญะห์ เป็นเดือนที่พี่น้องของเรามีโอกาส ที่จะได้รับ ความดีที่เพิ่มพูน หนึ่งในนั้น เราเรียกว่าอัลอามาลุสซอลิฮ์ การงานที่ดี ที่เรานั้นจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์นั้นให้เรามีชีวิตอยู่จนกระทั่งถึงเดือนซุลฮิจญะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสว่าวัลฟัจร วะลายาลิลอัชร ขอสาบานต่อเวลารุ่งอรุณอัลฟัจรแปลว่ารุ่งอรุณ วะลายาลิลอัชร และวันคืนทั้งสิบ นั่นคือช่วงเวลาที่ อุลามะได้ บอกกับเราว่าลายาลิลอัชรคืออาวาอิลชะฮริลซุลฮิจญะห์ ช่วงแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ หรือสิบวันแรกอาชรอายาม ในเดือนซุลฮิจญะห์ ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามเกี่ยวกับสิบวันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์ ซึ่งการงานที่ถูกบันทึกณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เป็นความดีในช่วงของ ต้นของเดือนซุลฮิจญะห์เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเหมือนกับให้ คนที่มีโอกาสเดินทางไปทำฮัจญ์ ฮัจญ์เป็นวาญิบ ฮัจญ์เป็นสิ่งที่มุสลิมคนหนึ่งหากเขามีความสามารถสักครั้งหนึ่งในชีวิตเขาจะต้องเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ ท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้กล่าวเอาไว้ว่า มามินอัยยามินอัลอามัลุศศอลิฮ์ ฟีฮาอะฮับบุอิลัลลอฮิมินฮาซิฮิ อัลอายาม ยะนีอัลอายามอัลอัชรฟีชะฮริซุลฮิจญะห์ ท่านอิบนุอับบาสบอกว่าไม่มีการงานใดที่เป็นอัลอามัลุศศอลิฮ์เป็นการงานที่ดี ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักในการนั้นนั้นเท่ากับการงานที่ดีที่ทำในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ กอลูยารอซูลุลลอฮ์ ซอฮาบะห์ ถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ แม้กระทั่งการญิฮาด ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่เท่ากับความดีที่เราจะได้รับในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์หรือท่านรอซูล ท่านรอซูลกล่าวตอบว่าวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์ ถึงแม้ว่าท่านจะญิฮาดในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่เท่า เอามาเทียบ อะไรกันไม่ได้เลย กับการงานที่ท่านจะทำและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับท่านเท่ากับสิบวันแรกในเดือนซุลฮิจญะห์ ท่านนบีบอกว่าไม่เท่าวะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์กอละ วะลัลญิฮาดุฟีซะบีลิลลาห์อิลลารอจุลันคอรญะบินัฟซิฮิวะมาลิฮิซุมมะลัมยัรญะมินซาลิกะชัย ไม่เท่ากัน การญิฮาดจะไม่เท่ากับสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนผลบุญให้ นอกจากว่าการญิฮาดของเขา ด้วยกับตัวของเขาด้วยกับทรัพย์สินของเขาที่เขาญิฮาดออกไปแล้วสิ่งนั้นมันไม่กลับมาหาเขาเลย หมายถึงว่าญิฮาดจนกระทั่งเสียชีวิต หมายว่าหมายถึงว่าใช้จ่ายทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจนกระทั่งทรัพย์สินของเขานั้นหมด นั่นแหละถึงจะเทียบเท่ากับการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันเป็นอามาลุสซอละห์ฟีอาวาอิลิชชะฮริซุลฮิจญะห์ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับอุมมะห์ ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในช่วงแรกของซุลฮิจญะห์ คำถามคือแล้วอะไรล่ะคืออามัลุศศอลิฮ์ อะไรคือการงานที่ดี อะไรคือการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ อะไรคือการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชอบ อะไรที่เป็น สุนนะห์ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชอบที่จะให้ปฏิบัติในสิบวันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ ชะรออัลลอฮุลิอิบาดิฮิซิยามุฮาซิฮิลอายาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด กำหนดให้เรานั้นได้ถือศีลอด ในช่วงสิบวันแรกของเดือนรอมฎอน การถือศีลอดใน รอมฎอนเราก็ถือผ่านมาแล้ว การถือศีลอด ซิตตะชะวาลเราก็ถือผ่านมาแล้วเราได้รับผลบุญมากมายแล้วแล้วเราทำไมต้องมาถือศีลอดในในช่วงของสิบ สิบวันในเดือนซุลฮิจญะห์อีก เพราะอะไรเพราะว่าการถือศีลอดเป็นการงานที่อะฮับบุอิลัลลอฮ์ เป็นงานงานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารัก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดวันจันทร์วันพฤหัส เพราะว่าท่านชอบให้มลาอิกะห์นั้นนำเสนอการงานของท่านที่เป็นการงานที่เกี่ยวข้องกับการถือศีลอด การถือศีลอดคือการงานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนผลบุญให้กับผู้ที่ถือศีลอดโดยที่ผู้ที่ถือศีลอดนั้นไม่รู้ว่ามันจะเป็นจำนวนเท่าไหร่ วะอานะอัจซีบิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนเอง เท่าไหร่ไม่รู้ เพราะว่ามันเป็นการงานที่มันมีความบริสุทธิ์ใจระหว่างเขากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคนที่ถือศีลอดคือคนที่มีตักวา เขายำเกรงต่ออัลลอฮ์ เขากลัวในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ เขาจะทำอะไรในขณะที่เขาถือศีลอดเขากลัวว่าสิ่งนั้นมันจะละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้การถือศีลอดจึงเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นอามัลซอลิห์ มาอาดายอมอาชิร ยกเว้นการถือศีลอดในวันที่สิบของเดือนซุลฮิจญะห์ เพราะอะไร เพราะว่าวันนั้นคือ ยอมุนนะฮรี วันแห่งการเชือด วันอีด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้าม ในการที่จะถือศีลอดในวันอีด เพราะฉะนั้นการงานที่ดีเนี่ย คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลือกสรรมาให้กับเรา วันแห่งการรื่นเริง คือวันที่จะต้องไม่มีผู้ใดนั้นอดอาหาร วันแห่งการเชือด คือวันที่พี่น้องที่มีความสามารถเสียสละเชือดสัตว์เพื่อที่จะเอาเนื้อ และอาหารเลี้ยงให้กับคนที่ยากจน เพราะฉะนั้นวันแห่งการรื่นเริงจะไม่มีใครที่เสียใจ จะไม่มีใครที่เขานั้น ได้รับความทุกข์ยากลำบากวันนั้นเราจะเห็นแต่คนที่มีความสุข เด็กๆมีรอยยิ้มมีความสนุกสนาน นี่ก็คือวันแห่งความสุขของอัลอิสลามเพราะฉะนั้น ห้ามในการที่คนหนึ่งคนใดนั้นจะถือศีลอดในวันอีด วะอัยยามุตตัชรีกและวันที่ หลังจากวันอีดก็คือวันที่สิบเอ็ด วันที่สิบสองและวันที่สิบสาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้วันตัชรีก สามวันนี้ว่าอัยยามุนมะดูดาต ส่วนอาวาคิริลชะฮร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำว่าอัยยามุนมะลูมาต วันที่เป็นสัญลักษณ์ วันที่เป็นเครื่องหมายแห่งความดีวันที่การงานต่างๆของบ่าวของพระองค์นั้นจะถูกนำเสนอ วะมิมมาชะรอะ ฟีฮาซิฮิลอัยยามอัลอิกซารุมินซิกริลลาห์ อามัลุศศอลิฮ์ประการที่สองคือการซิกรุลลอฮ์ให้มากๆการรำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามินัตตักบีร วัตตะฮลีล วัตตะฮมีด การกล่าวอัลลอฮุอักบัรการกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์การกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ผลบุญกับผู้ที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คืออามันที่ ไม่มีการแบ่งแยก คนรวย ก็กล่าวได้ คนรนคนจนไม่มีสตางค์ก็กล่าวได้ คนที่ตกทุกข์ได้ยากก็กล่าวได้คนที่ดีใจ มีความสุขสบายก็กล่าวได้ผู้หญิงก็กล่าวได้ผู้ชายก็กล่าวได้เด็กก็กล่าวได้ไม่มีการแบ่งแยก แล้วก็ทุกชนชาติ ทุกเชื้อชาติทุกภาษากล่าวคำเดียวกันหมด อัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวเหมือนกันหมด ไม่มีการแบ่งแยก เพราะฉะนั้นอามันที่มันง่ายเราอย่าได้มองข้าม เพราะมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับผลบุญที่ที่เพิ่มพูนที่มากมาย ท่านอิหม่ามบุคอรีเนี่ย ได้บันทึกหะดีษบทนี้ หะดีษบทที่ท่านอุมัร ท่านอับดุลลอฮ์บินอุมัร แล้วก็อบูฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้ออก ออกไปทำภารกิจ ไปตลาด ท่านทั้งสอง กานยัครุยานีอิลัสซุกฟายุกับบิรอน กล่าวตักบีร ไปตลาด กล่าวตักบีร คนในตลาดทำไง นี่คือสิ่งที่เป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนในตลาดกล่าวตักบีรเหมือนกับที่ท่านทั้งสองนี้กล่าว มันคือวันที่เรานั้นจะต้องกล่าวซิกรุลลอฮ์ในทุกๆอิริยาบถ ไปตลาดนะมันไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องต้องกล่าวในสิ่งนี้อ้าวถ้ามามัสยิดต้องกล่าว ถ้าอยู่ในโรงเรียน กำลังเรียนอยู่กำลังศึกษาอยู่ต้องกล่าวแต่ไปตลาดอ่ะ จะไปซื้อกับข้าวจะไปซื้อของที่ตลาดจะไปทำธุระที่ตลาด กล่าวได้ ไม่มีข้อห้าม สิ่งนี้เป็นแบบฉบับ ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ทำไว้เป็นแบบอย่างและเปิดโอกาสให้เรานั้นได้รับความดี อัลอามัลุศอลิฮ์ประการที่สาม คนที่เขามีโอกาสเดินทางไปทำฮัจญ์เนี่ย ครั้งหนึ่งในชีวิตเขาต้องเดินทางไป เขาไปประกอบพิธีกรรมที่มันยิ่งใหญ่ ให้ความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเคยได้ยินหะดีษบทที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนที่ไปทำฮัจญ์แล้วฮัจญ์เขามาบรูจ เขาจะกลับมาเหมือนกับเด็กที่เกิดใหม่ เหมือนเกิดใหม่เลย สภาพของเด็กทารกที่เกิดใหม่คือไม่มีความผิด ไม่มีบาป เด็กๆเล็กๆเนี่ยไม่มีบาปเขาเกิดมาภายใต้อัลอิสลาม เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แต่พ่อแม่ของเขาต่างหากที่ทำให้เขาเป็นยะฮูดีเป็นนัสรอนี แต่จริงๆแล้วเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ คนไปทำฮัจญ์มีโอกาสได้ไปแล้วก็ทำอย่างดีเลยพิธีกรรมของเขาครบถ้วนทุกชูรูตทุกขั้นตอนวาญิบสุนนะห์ทำหมดเลยกลับมาเหมือนกับเด็กเกิดใหม่เอ๊ะแล้วเราไม่มีโอกาสที่จะเดินทางไปทำฮัจญ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อะไรกับเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เยามุอาเราะฟะห์ ให้วันอาราฟะห์กับเรา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดโอกาสให้กับเรา ซึ่งวันที่มีความยิ่งใหญ่ มันคือวันที่เก้าของเดือนซุลฮิจญะห์ ท่านยาบิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้ได้รายงานหะดีษบทนี้ว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้กล่าวหะดีษบทนี้ว่าอัฟดอลุลอัยยามิเยามุอาเราะฟะห์ วันที่อัฟดอลที่สุดคือวันอาราฟะห์ เอ๊ะทำไมมันต้องวันอาราฟะห์ ความประเสริฐ ก็มีอยู่มากมายในวันต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ มันเป็นวันแห่ง การแสดงความยิ่งใหญ่เกรียงไกรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอบูกอตาดะห์ รายงานหะดีษบทนี้ ว่ามีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งได้ถาม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ซุอิลารอซูลิลลาฮิรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันซอมิเยามิอาราฟะห์ฟะกอล ท่านรอซูลถูกถาม ว่าวันอาราฟะห์เนี่ยมันมีความสำคัญมันมีความยิ่งใหญ่มัน มันเกี่ยวข้องอะไรกับกับพวกเรา ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่ายุกัฟฟิรุสซะนะห์ อัลมาดียะวัลบากียะ ใครที่ถือศีลอดในวันอาราฟะห์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะอภัยโทษในความผิดบาปของเขา ที่ผ่านมา และที่ยังเหลืออยู่มาดียะคือผ่านมาแล้วบากียะก็คือยังเหลืออยู่ก็คือในปีถัดไปนั่นเอง ในอีกสำนวนหนึ่ง เป็นหะดีษ ที่เกี่ยวข้องกับเยามุอาราฟะห์เช่นเดียวกัน ซิยามุเยามิอาราฟะห์ อินนีอะห์ตะซิบุอะลัลลอฮิอัยยุกัฟฟิรัสซะนะตุลลตีบะดะฮู วัสซะนะตุลลตีกับละฮู การถือศีลอดในเดือนอาราฟะห์ในในวันอาราฟะห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัรจู ขอให้กับฉันเถอะโอ้อัลลอฮ์ ขออะไรยุกัฟฟิร ขอให้พระองค์นั้นอภัยโทษให้กับความผิดบาปของข้าพระองค์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นคนที่มะซูมเป็นคนที่ไม่มีบาปแต่ทำไมท่านต้องขอ ท่านทำสิ่งนี้เพื่อที่จะให้เป็นแบบอย่างกับอุมมะห์ของท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษในปี หลังจากนี้ อัสซะนะตุลละตีบะด และปีก่อนจากนี้อัสซะนะตุลละตีกับละ นี่คือสิ่งที่ ที่เราสามารถจะทำกันได้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อภัยกับเรา เหมือนกับการที่พระองค์ให้อภัยกับผู้ที่มีโอกาสเดินทางไปทำฮัจญ์และฮัจญ์ของเขาถูกตอบรับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เนี่ยเราอายุยี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีเราผ่านวันอาราฟะห์กันมากี่ปีแล้ว และทุกๆปีที่เราถือศีลอดในวันอาราฟะห์ ความผิดบาปของเราถูกลบล้างไปหมดแล้วมันจะเหลือบาปอะไรที่มันติดตัวเราอยู่ สิ่งเหล่านี้เราจะต้องคิด มันคือฮิกมะห์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับสิ่งที่พระองค์ประทานลงมาเป็นเนียมัตกับเราวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัมบารักัลลอฮุ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.